สบายดีท่านผู้ชมอันนี้พามาเบิง่งข้าลุกถอยข้าเนาะเพื่อม,มือนะค่อยตอกขึ้นเอาเพิ่อจะจ้องไว้เอาหอบซองที่เจ้าวาดใช้มาเบิง่งเหลือแต่หังอยู่ทั้ง <S <S เลือกช่วยมือนนะแล้วก็ลืมมีดไว้อยู่ทั้งทีขึ้นเอามีดเลยมือนี่อันนี้บริมเวนคลิปการเอาเพิ่งเนาะแต่เป็นการ มาเอามีดอยู่ทั้งทำมีดก็ไปสิจ้องไว้เอาอีกเทือที่สองก็แหละแต่ว่ามันบปอยู่ก็เลยขึ้นทอดเอาถอยละล่าแล้วก็ขึ้นเอามีดเพิ่มมาหนีง่งเดนนี๋ยวเดี๋ยวลูกทอยสังเกตเห็นเห็นสิเลืลูกฆาเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะเพราะว่าแม่มันไหลมาเจอสองเจอสามแม่มนนะเาเนาะสาเนียงก่อน เดี๋ยวขึ้นไปฟอร์ยู่เทิ่งอีกขึ้นไปถ่ายบางว่ามีดยังอยู่บ่ ขึ้นหัดทั้งเรียบร้อยนะสิจ๊ะตึงเธ่ห้างไข่จ้องไว้มือนนั้นโอ้ยรูสิจ๊ะนี่าคิดว่าเอาไว้ชุดสองเรือเท่านี้เรือแต่ห้างห่างให้บ่ง Oh น o เศรษาสิจ๊ะความมันใหญ่นี่การอูัณนกาน้ำก็ได้หาลิ์กนนั้นต้อเชียเที่ยวนะ ว่ามันอาจจหาลิตรหนาะยจะได้สิจ๊ะเอ้ข้างบักนนี้นี่คิดว่าสิจ้องไว้เอาถ่ายเดือนหาถ้าใช่มาเบิ่งขบ้าเหลือแต่ห่าง อันนี้บอลคอยปาดหัวน้ำเนาะอันนี้มัการหัวน้ำเก่าเนาะน,นี่ด็กปาดหัวน้ำกันน่ะบังเอิญมาปาดหัวน้ำแลยพัดลืมมีดเหมือนอ่นที่เจ้าลืมมีดเด็มีดปักกี้เด้ยอยู่นี่มื่อนี้ก็เลยลงทุนเอาตอกถอยตอกถอยขึ้นมาเอามีดเนาะ ยามันออกกําลังกายที่เจ้า10 10สูงนะที่เจ้าประมาณสาวไปกว่าลูกนะสาวหกสัดเย็ดอันนี้ให้เบิง่งบริตัมะที่เจ้าสูงเนี้ยนี่ครับอา,อามีดลง